ยิ่งสูงยิ่งสุขจริงไหม ชีวิตเราเนี่ยมีเรื่องของเวลา เวลาที่เราเกี่ยวข้องกับคนเรื่องสายสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ถ้าเรามีเงินเยอะ แต่ว่าเรื่องสายสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมอื่น การบริหารเวลาอื่นเราทำไม่ได้เลย ความสุขก็อาจจะบกพร่องไป หลักการที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องออกแบบชีวิตของเราเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้ตัวเรามีความก้าวหน้าและบริหารความสุขไปด้วย เราจัดสรรเวลาเพื่อการพัฒนาตน เพื่อการสร้างงาน จัดสรรเวลาเพื่ออยู่กับคนที่เรารัก และจัดสรรเวลาเพื่อดูแลสุขภาพของเราไปด้วย ถ้าเราผสมสิ่งต่างๆ ได้ลงตัวในหลายๆ องค์ประกอบที่ผมพูดมาเนี่ย ยิ่งสูง ยิ่งสุขก็จะสามารถเป็นจริงได้ ซึ่งถือว่าเป็นชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝัน